สวัสดีค่ะ แม่มะลิซ้อนเกษตรอินทรีย์นะคะ วันนี้แม่มะลิซ้อนจะมาชำไหลสตรอเบอรี่ให้ดูค่ะ นี่จะเป็นสตรอเบอรี่ต้นแม่ต้นไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะคะ ไม่ค่อยงามเท่าไหร่ ไหลไหลของสตรอเบอรี่นะคะ งอกออกมาหนึ่งไหล แล้วก็มีสองลำดับ อันนี้ไหลสตรอเบอรี่ลำดับที่หนึ่งค่ะ แม่มะลิซ้อนใช้ไม้งามจาก ต้นหม่อนหรือมันเบอรี่ มาเสียบ ไหลของสตรอเบอรี่ให้แนบกับดินในกระถาง ไหลลำดับที่หนึ่งถูกชำไปแล้ว ต่อไปชำไหลลำดับที่สองนะคะ นี่จะเป็นไหลลำดับที่สอง ก็ใช้ไม้งามเสียบลงไป ให้ยึด ไหลสตรอเบอรี่ติดกับดินนะคะ ปกติ ก็แม่มะลิซ้อนก็จะใช้ ไม้งามจาก มันเบอรี่ กดลงไปเพื่อให้ไหลของสตรอเบอรี่แนบกับดิน นี่นะคะ จุดนี้แนบกับดิน อันนี้จุดนี้ก็แนบกับดิน หลังจากนั้น ไหลของสตรอเบอรี่ก็จะงอกรากลงดิน แล้วค่อย ย้ายต้นกล้าไปลงกระถาง แปดนิ้ว นี่ใช้ไม้งามเสียบลงไป ให้ไหลของสตรอเบอรี่ แนบกับ ดิน ไหลลำดับที่หนึ่ง อันนี้ลำดับที่สองนะคะ ไหลงอกออกมาเส้นเดียว ก็ ชำไปเลย ถ้าชำติดนะคะ ก็จะได้ต้นแม่ต้นกล้าสตรอเบอรี่สองต้น นี่สตรอเบอรี่กำลังติด ดอกติดผลนะคะ เนี่ยกำลังติดดอกติดผล ก็ถ้าสตรอเบอรี่ติดดอกติดผลไหลก็จะไม่เยอะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ได้ ชำไหลอยู่สองลำดับ ของไหล ก็ถ้างอกออกมาอีกแม่มะลิซ้อนก็จะชำไว้ สตรอเบอรี่กระถางนี้นะคะ ต้นแม่ตั้งแต่สองปีที่แล้ว ก็ต้นเล็กๆ ต้นไม่ได้ใหญ่เท่าไหร่นะคะ ต้นแม่ตั้งแต่สองปีที่แล้วที่แม่มะลิซ้อนขยายพันธุ์ด้วยการปักชำไหล ก็ทำเป็นต้นแม่ แล้วคราวนี้ก็ มา ชำอีกสองต้น เพื่อที่จะได้ ต้นกล้าจากต้นไหลสตรอเบอรี่ขยายพันธุ์ด้วยไหล โดยแม่มะลิซ้อนก็ชำไหลของสตรอเบอรี่ลงกระถางเดิม นี่เห็นไหมคะ เพราะว่าที่ว่างของกระถางแปดนิ้ว ยังว่างอยู่ดินยังว่างอยู่ก็ชำลงกระถางเดิมไปเลย ถ้า ไหลของสตรอเบอรี่งอกรากลงดินแล้ว แม่มะลิซ้อนก็จะใช้ช้อนควักออกย้ายต้นกล้าไปปลูกลงกระถางอื่น ไหลลำดับที่สอง ก็ชำลง กระถางแตงโมค่ะ กระถางแตงโม พอต้นแตงโมงอกโตแล้วเขาจะเลื้อยออกกระถางนะคะ จะไม่เป็นทรงพุ่มในกระถางแม่มะลิซ้อนก็ใช้ เป็นที่ชำไหลสตรอเบอรี่เลยค่ะ เพราะพื้นที่มีจำกัดนะคะ พื้นที่มีจำกัดชำลงกระถางใกล้เคียง แก้ปัญหาไปก่อน หลังจากที่สตรอเบอรี่ติดราก รากหยั่งลงดินแล้วค่อยควัก แล้วก็ย้ายต้นกล้า ตัดไหลออกไปปลูกกระถางอื่นนะคะ เป็นวิธีการชำไหลสตรอเบอรี่แบบง่ายๆ แบบพื้นที่จำกัด วันนี้แม่มะลิซ้อนมาบอกวิธีการชำไหลสตรอเบอรี่ หากสตรอเบอรี่ติดรากลงกระถางแล้วนะคะ แม่มะลิซ้อนก็จะมาย้าย ต้นกล้าสตรอเบอรี่ที่ติดรากแล้วลงกระถาง ใหม่ลงกระถางอื่น เดี๋ยวรอรับชม อี พี ต่อไปนะคะ วันนี้แม่มะลิซ้อนขอจบคลิปเพียงแค่นี้ หากชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่มะลิซ้อนด้วยนะคะ กดกระดิ่งกด ซับสไครบ์ ค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ